สำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะครับแล้วก็รักษาดูแลตัวเองมาแล้วหลายวิธียังไม่ดีขึ้นนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเพราะว่าอันนี้คือสัญญาณแจ้งเตือนของคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับโดยมันจะแบ่งเป็น ห้า ระดับลองเช็คตัวเองดูนะครับจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับระดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะปวดเอวแบบเป็นๆหายๆนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดกินยาคลายเส้นกินยาคลายกล้ามเนื้อเราไม่ดีขึ้น นั่นแปลว่าเราไม่ได้เป็นที่กล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นที่กล้ามเนื้อเนี่ยเรากินยาคลายกล้ามเนื้อเราต้องดีขึ้นถูกไหมครับอ่ะแปลว่าเราเป็นสัญญาณแจ้งเตือนว่าเรามีปัญหาเรื่องของกระดูกเสื่อม พอเราปล่อยไว้นานๆนะครับมันจะเริ่มอาการปวดร้าวลงขา อันนี้คือระดับที่ สอง ลองเช็คตัวเองดูนะครับพอปวดร้าวลงขาไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดอาการแบบเริ่มชาปลายเท้า แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ขับถ่ายลำบาก ห้า ทั้งหมดนี้ ห้า อาการทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งเส้นประสาทเราเนี่ยเวลาที่มันโดนกดทับนานๆนะครับมันจะเกิดความเสียหายไปเรื่อยๆเลย หลายคนนะครับสูญเสียการใช้ชีวิตทำงานไม่ได้ กลายเป็นภาระของคนอื่น เพราะว่าเราปล่อยไว้นานเกินไปนะครับจนถึงขั้นจะต้องผ่าตัดเลยสำหรับท่านใดที่มีอาการแบบนี้อย่าปล่อยไว้นะครับโทรเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะครับเราจะมีทีมงานที่เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลโรคนี้โดยเฉพาะนะครับที่ดูแลคนไข้มาแล้วกว่า หก ปีนะครับจะให้คำแนะนำในการดูแลนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ